สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเผยชีวิตวิทย์ ภูธฤทธิ์สัมพันธ์แม่บ้านในคฤหาสน์จากกรณีที่ไฮโซสาวชื่อดังได้ไปออกรายการทีวีรายการหนึ่งทั้งยังได้พูดถึงสาเหตุที่เลิกรากับอดีตคนรักไปว่าฝ่ายชายนอกใจไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นจึงทำให้ตัดสินใจเลิกจากเรื่องนี้เองคนเลยโยงไปถึงนักแสดงชื่อดังวิทย์ ภูธฤทธิ์ที่เคยคบหากับไฮโซสาวคนนี้ช่วงเช้าของวันนี้นักแสดงหนุ่มวิทย์ ภูธฤทธิ์ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมโชว์หลักฐานการคืนทรัพย์สินพร้อมข้อตกลงกับภรรยาคนดังไฮโซซูซี่หทัยเทพและบอกว่าที่ผ่านมาไม่อยากตอบโต้อะไรและต้องออกมาปกป้องชื่อเสียงของตนเองอีกทั้งยังเปิดตัวบุตรสาววัยหกเดือนด้วยหากย้อนกลับไปวิทย์ให้สัมภาษณ์ว่าวิทย์เคยนอกใจภรรยาเก่าหรือไม่เจ้าตัวหัวเราะพร้อมบอกว่าก็มีบ้างตามประสาผู้ชายครับซึ่งมันเป็นเรื่องของตั้งแต่หนุ่มๆมาแล้วมันอาจจะเคยมีวอกแวกตามสมัยก่อนก็ติดติดมาบ้างแต่มันก็ค่อยๆหายไปถามว่าพี่เคยอะไรกับคนใช้ที่บ้านจริงไหมเจ้าตัวหัวเราะพร้อมบอกว่าคือเรื่องนี้มันสิบห้าปีแล้วก็มีบ้างคือคนเราเนี่ยวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ผ่านอะไรมาบ้างจังหวะที่มันผิดไปที่พลาดไปเสี้ยวเดียวของชีวิตถามว่าก่อนที่จะมาคบกับแม่น้องเบลล่าเลิกขาดกับภรรยาเก่าหรือยังเจ้าตัวตอบว่าแยกกันอยู่ครับถามว่าแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าใช่ไหมตอบว่าตอนนั้นแยกกันอยู่ถามว่าแล้วณตอนนั้นเซ็นใบหย่าหรือยังเจ้าตัวตอบว่าก็ยังอยู่ในข้อตกลงไม่รู้จะพูดยังไงหัวเราะพร้อมบอกว่าคือไม่ได้จดทะเบียนจริงๆความอยากมีบุตรมันเกิดจากวัยของเราที่เปลี่ยนไปตอนที่เราคบคนเก่าแรกๆก็วัยยี่สิบต้นๆมันก็เป็นอีกวัยเป็นช่วงทำงานทีนี้พอห้าสิบแล้วเราก็อีกแบบหนึ่งผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมันก็เป็นความคิดเราเองถ้าเรามีบุตรสักคนก็คงดีถามว่าความรู้สึกหลังได้เป็นคุณพ่อบุตรสองเจ้าตัวตอบว่าก็ดีครับมันก็เติมเต็มชีวิตถามว่ามีบุตรในวัยนี้มันก็เป็นอะไรอีกแบบหนึ่งเราก็ผ่านอะไรหลายๆอย่างมันก็เหมือนกับสถานีสุดท้ายแล้วจอดแล้วตอนแรกตั้งใจว่าถ้าน้องเบลได้หนึ่งขวบก็อยากจะมีคนที่สองเลยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ